ปอดอักเสบ ภัยร้ายที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน ปอดอักเสบเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อที่มีมากกว่า 90 สายพันธุ์ ทำให้เกิดอาการไข้หวัด แน่นหน้าอก คลื่นไส้ และเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เช่น ฝีในปอด ปอดแฟบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบ เป็นต้น ในปี 2558 มีผู้ป่วยจากโรคปอดอักเสบมากถึง 216,000 ราย กลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคปอดอักเสบได้แก่ ผู้ที่มีประวัติเป็นโรคปอดอักเสบลุกลาม ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง เช่น โรคไต โรคหัวใจ โรคตับ โรคเบาหวาน การฉีดวัคซีนปอดอักเสบช่วยป้องกันการติดเชื้อสเตรปโทคอคคัส นิวโมเนีย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อเช่นปอดอักเสบ วัคซีนปอดอักเสบมีด้วยกัน 2 ชนิด 1. วัคซีน PCV หรือ PCV 13 สามารถป้องกันเชื้อได้ 13 สายพันธุ์ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย 2. วัคซีน PPSV หรือ PPSV 23 สามารถป้องกันเชื้อได้ถึง 23 สายพันธุ์ ซึ่งเหมาะกับผู้สูงอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป ถึงแม้วัคซีนปอดอักเสบจะยังไม่สามารถป้องกันโควิด-19 ได้ แต่ก็ลดโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคปอดอักเสบลงได้มาก ฉะนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีในการหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพปอดของเรา ด้วยการจองแพ็กเกจฉีดวัคซีนผ่าน HD ที่ให้คุณเปรียบเทียบราคาจากโรงพยาบาลชั้นนำมากมาย สามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ @honestdoc เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินได้ทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงตี 1 และมาสุขภาพดีกับ HD กันนะครับ HD สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่